สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ชุดนี้ก็อีกหนึ่งชุดนะครับ จะเป็นชุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์อินเวอร์เตอร์ pure sine wave หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับทำเพิ่มเติมนะครับ ชุดนี้ก็ประกันแบตเตอรี่ สอง ปี อุปกรณ์ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพ มีอุปกรณ์รองรับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับผม แล้วก็ jump start ได้นะครับ ด้านข้างก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์เบรกเกอร์ safety cut นะครับ ก็คือความปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ช่องระบายความร้อน ช่อง jump start รถ ช่องชาร์จไฟบ้านชาร์จในรถยนต์นะครับ ปิดเปิดนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์หมุนเลยนะครับ off on นะครับ ช่องต่อโซลาร์เซลล์ต่อ solar charger ต่ออุปกรณ์แบบคีบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ช่องนี้ลักษณะคล้ายๆขั้วแบตเตอรี่นะครับ อ่า อินเวอร์เตอร์ก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ช่องการใช้งานก็ตามนี้เลย ยู เอส บี จะเป็น Type C นะครับ มีปิดเปิดแยกอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า นี่นะครับผม จะเป็น พี ดี Type C นะครับ แล้วก็ สามจุดศูนย์ Fast Charge ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ช่องเหมือนในรถยนต์มี สาม ช่อง ช่องแจ็ค สองจุดหนึ่ง นะครับ มี สอง ช่อง อันนี้ก็จะเป็นระบบฟิวส์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มี หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้วก็ ปิดเปิด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีโวลต์แสดงนะครับ อันนี้คือแรงดันไฟบ้าน มีไฟปลั๊กสามตา สาม ช่อง สามารถใช้งานได้พร้อมกันเลยนะครับ ทั้ง สาม ช่องนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนอีกหนึ่งช่องนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นกล่องสีดำ ดำทั้งหมดนะครับ จะมีแค่ จะมีสีแดงแค่ตรงนี้กับตรงนี้สองจุดนะครับ นอกนั้นสีดำหมดเลยนะครับผม หน้าจอหน้าจอดำหมดเลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าชอบสีแดงอ่ะ มีสีแดงหนึ่งจุด สองจุด สามจุด มีแค่นี้นะครับ นอกนั้นสีดำหมดเลยนะครับผม แล้วก็มีจุกยางกันน้ำตามนี้ตามนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ปักสามตานะครับ ประมาณนี้เลย ปิดเปิดอยู่ด้านนี้ได้เลย ปิดได้เลยนะครับ สำหรับคนชอบสีดำนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์ อินเวอร์เตอร์ pure sine wave พันหกร้อย วัตต์ ประกันแบต สอง ปี อุปกรณ์ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพ นัดรับเองได้ที่เสรีไทย สี่สิบเอ็ด ติดต่อได้ตามนี้เลยครับผม จะเป็นทั้งแอปฟ้านะครับ อ่า แล้วก็เพจนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อได้ตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ประกันระบบสายไฟเนี่ยไม่มีรอยต่อนะครับ ประกันตลอดชีพนะครับผม มีปัญหาซ่อมฟรีดูแลบริการหลังการขายนะครับ สนใจก็ทักได้ตามนี้เลยครับผม